หงจ้วนสือผลกลมครับ แต่ต้นเนี้ยคือมันปลูกในร่มไปหน่อยครับ แล้วก็ปลูกชิดกันเกินไป ถ้าเป็นอย่างหงเป้าสือเนี่ยลูกจะไม่ค่อยติดหรอกแต่นี่เป็นหงจ้วนเนาะ ขนาดไม่ค่อยมีแดดนะ ก็ยังติดผลอยู่เลย ปีไปดู
แบตเตอรี่ 6 แอมป์ 1 ก้อนใช้งานได้ประมาณ
กำลังสวยเลย
50-60 นาทีนะครับ
เนี่ยเนาะฝรั่งอ่ะจริงๆเขาต้องการแดด 100% เต็มวันนะ
อันนี้ทดลองตัดต่อเนื่องให้ดูกันเลย พี่ๆท่านใดสนใจพิกัดตะกร้าเหลืองซ้ายมือเลยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม
แต่ถ้าเป็นพันธุ์ที่มันดกอยู่แล้วเนี่ยก็ยังพอได้กินอยู่นะแต่มันจะไม่ดกเท่าที่ได้รับแสงเต็มที่นะแต่ถ้าเป็นหงเป่านะ มาอยู่ในร่มแบบนี้นะติดลูกยากครับ อันนี้หงจ้วนเนาะพี่ๆที่จะปลูก ฝรั่งก็แนะนำให้เลือกสายพันธุ์ที่มันออกง่ายหน่อยเนาะเพราะว่าเห็นมีหลายคำถามเลยปลูกแล้วผลร่วงส่วนใหญ่จะเป็นหงเป่าสือครับ ที่ปลูกแล้วผลร่วงอะนะเพราะว่า หงเป่าสือเนี่ยเขาไม่ชอบร้อน หน้าร้อนก็ร่วงฝนเยอะ ก็ร่วงเหมือนกันถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามมาต้อมด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม